สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วสำหรับช่องเพชรภักดีชาแนล เข้ามาแล้วก็ซอยกดสำหรับเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเด้อครับเด้อในการแจ้งเตือน ครับวันนี้มาดูอ่างครับบ่อบำบัดน้ำนะครับ บริษัทแป้งมันนะครับเด้อ บริษัทแป้งมันครับผม เค เอส Bio พัฒจำกัดสาขาที่สองศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ ครับบ่อบำบัดน้ำเสียครับพี่น้อง ตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มาซื้อหญ้านะครับวันนี้ รีวิวการปลูกหญ้าครับพี่น้อง จานเพิ่นเอาหญ้า การปลูกหญ้าครับพี่น้องคาง บำบัดน้ำเสีย สถานที่บำบัดน้ำเสียนะครับน้ำเสียไม่ทิ้งครับเป็นน้ำวินัดอย่างดีนะพี่น้อง นี่ครับแปลงหญ้าเพิ่นครับ หญ้าจักรพรรดิครับผม นรกจักรพรรดิ ครับขายครับพี่น้อง ไล่สามพี่น้องขายหญ้าหวานปีกส่งครับสนใจติดต่อศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า สี่ หนึ่ง สอง ครับ เพิ่นจะขายงานละ สองพัน เพิ่นว่า ครับสูงสูงถ่วมหัวนะครับซ้ำอ้อยครับพี่น้อง สูงครับพี่น้องเด้อ เพิ่นก็เอาน้ำนี่แหละครับพี่น้องรถ ดินดำอุ่มสูงครับพี่น้องขอบคุณมากๆครับผม รีวิวน้ำกันครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุภูสุคนพี่น้องปองไปเด้อครับเด้อ วันนี้มาเบิ่ง สวนปลูกหญ้าครับเจ้าวัวตุก เจ้าวัวเจ้าควายทุกท่านครับพี่น้อง มารีวิว สวนปลูกหญ้าขายครับเป็นอาชีพ รายได้เกษตรกรเสริมครับพี่น้อง เป็นสวนเป็นไร่นี่แหละครับผม น้ำผมมาจากไสกจิถามเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งนำกันนะครับเด้อ ครับวันนี้นำเสนอครับ สวนหญ้า งามงาม มารีวิวสวนปลูกหญ้างามๆนะครับเด้อ อันนี้หญ้ายังครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมหญ้ายังครับนี่ หญ้ายังครับผมนี่
งา
นรก
หัวครับ
นานให้งัวบ่
ครับ
นรกจักรพรรดิบ่ อัน โอ้งามเนาะครับเนาะ ใส่ น้ำวิธีเอาน้ำเอาจากไสครับผมน้ำ
ครับมันเอามาจากไหนเหรอ
โอ้พวกเจ้ามาซื้อบ่
ครับผม
อยู่บ้านไหนครับ
บ้านดงอุดมครับ
หลวงอุดมสิ นรกจักรพรรดิงามๆโอ้ต้องจ้างคน ตัดอีกต่างหาก <laughs> แบกอีกต่างหากพ่อใหญ่พัดว่าจ้างบักจังแล้วแต่กองนอนอยู่หน้ารถ ครับ ชาวควายชาวควายนะครับ การปลูกหญ้าครับพี่น้อง ขายเป็นอาชีพครับ รายได้เสริม เกษตรกร เอาจากพันหนึ่งเนี่ยหลายมันได้ครับผม ฮะหาไปเบิ้งหมองอื่นอีก
นี่นี่วันน้องลาขึ้นไปนี่
ยังอยู่งานหนึ่ง
เอาจากงานหนึ่ง
เงาวันเดียวงานหนึ่ง
ข่อยจักงานมางานแต่ว่าข่อยให้ชุดป้าอ้อย
หลายก็งานอยู่บ่
ป้าอ้อยลุงเพชร
ฮะ
งาน
ผู้ใดมาเอาให้เจ้าก็ไกลแท้
ไว้บ่ไก่เอาไว้ไหม
รถเขามาได้บ่
รถเข้ามาเลยค่ะเข้ามา
เอาเข้ามา
มาเถอะ
แล้วก็แล่นออกคนได้
นี่ลูกเพชรก็จะหอดเถียงกันหลายๆเนี่ย
ความกว้างหลายปานใดครับ
งานสิบเก้า
สิบเก้าบ่
แม่สิบเก้าประมาณ
เขาเจ้าซื้อไร่ละสองพัน นี่งานละสองพัน ฮอดฮอดอันฮอดอันเชือกดึงไว้บ่ครับ โอ้
แต่ว่ามันบางงามหนาทาง แม่นค่ะ แม่จะเอาแต่อันง่ายๆบอก
จ้างบักสังมาฟันเอารถเจ้าเขาใส่มีดขอฟันตัวนี้แม่นบ่ครับ
ขอมีตัดอ้อยนี่แหละค่ะ
อืม ตัดคือว่าเห็นเนื้อหญ้าหมู่นี่ พูดฮอดพุ่นพุ่นเด้อ
อ้อยเลยน้ำตัดอ้อย
เออนั่นแหละ
แต่ว่าสิไปเอา
อ้อยนะมากมาก
มาเอา ก็บ่เอาไปจักหน่อยจังบ่
น้ำโพะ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 ไปเลย
ไปคุยจักหน่อยเนี่ยวัน
ไปจังได้จะบ่มีมีด
เอาบ่เดี๋ยวน้ำค่อยก็ได้
ฟันมาที่จะหอบเจ้า จ่ายเป็นเบิดติล่ะ
มาตามเพชรแดงนั่นแหละ
ต่อรองกันบ่ได้บ่ครับ ต่อรองบ่ได้บ่ครับ
ได้ค่ะได้ได้ได้
ฮะ ราคานี่ต่อรองเพิ่นได้เพียงเท่า
เออ ค่ะ ขานี่มาทางนี้
อย่าเจิด
ได้นี่
เมืองน้ำพี่นัดเขาเจ้า น้ำดำซึม
มันเอาสองงาน
นี่บ่สูตรป้าไว้พุ่นบ่
แม่นซุปเปอร์ออยเลยนี่เบิ่ง
อันนี้ อันนี้ตีพันทางมันนี่บ่
เอาขึ้น
แมนค่ะนี่โทนทางมันนี่ซุปเปอร์ออย
จังใดนี่บ่ ขึ้นไป
อันน้อยนี่ก็ให้บ่ครับนี่
แมนค่ะ
นี่บ่
อันนี้น้อยก็แม่นบ่เจ๊
แมนแมนค่ะ
คือบ่ให้ทั้งพุ่นบ่หลุดบ่มาคนละ
เพิ่น
แม่น
งานติ
เอาเลยค่ะเพิ่นเอาเมดแล้วเหลือแต่นี่นี่เหลือแต่แป้งนี่
ของเพิ่นนี่เอานี่แหละนี่วัน เออ
มันน้อยแต่ว่า
แป้งเดียว
สองพัน
ใส่
นี่บ่
เอาต่อเราอีกแม่น
นี่นี่เพิ่นดึงไว้เสียก
เจ๊จุ่มนี่มันน้อย
ตรงนี้มันน้อยเจ้าเอาที่หลังเอา
ตัดทั้งพุ่นทั้งตัดทั้งพุ่นไปทั้งพี่ก็สิยาวอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
ก็ก็จะมีพื้นอยู่ เออ
แม่น เดี๋ยว หลายก็ยังว่าว่างานคือแต่ว่ามันสูดกันหลายมันคุ้มค่า
เอาอีกเอาอีก เราค่อยย่างไป
แม่น แม่น
อันนี้มันแล่น
มองนี่ก็งามค่ะ
เนี่ยมันแล่นรถอ้อมได้
แม่นค่ะ
ปัญญารถเข้ามาจอดนี่มันแล่นอ้อม
มัด
แม่น ฮอดผม
ได้โอ้สิบ่ตัดสองมือเบิดบ่
สองมือเมื่อเพิ่นยังดีแล้วยัง
เนี่ย
ไว้
สาม อันสามมือต่อรถ บ่ต้องเอาหลายดอกซ้ำกล้วยเล็กนี่กินบ่เบิดดอกมันเหลืองกล้วยมันเหลือง
ไปจักโตเลย
กล้วยสามต้นครับ ซ้ำกล้วยเล็กนี่ล่ะ
เขาเรียก เออไปเอาอยู่นี่ละ อันนี้ไว้คอยเด้อ
ได้ล่ะเงิน
คอยมาเอา
เอาเงินให้เพิ่นมัดจำถ่ายรูปไปพร้อม
ฮะ
ฮะ
เอาอันนี้วะได้ฮอดยาน้อย เออเออ
ทั้งคน ตัดไปทั้งพี่ยาวพอดี
แม่นตัดเจ้าหมดจังมา เออจังมาเอาพี่ตัดอันแม่จังมาเอาพี่
อันนี้หญ้าหวานอิสราเอลตัวนี้ บ่ คุ้ยกินซุแนวเหรอคุ้ย
เลี้ยงเสือเพิ่น
ฮะ
แม่น
แม่ง
มันเราก็ทำเอาตั้งแต่เฮิงแล้วนี่ก็ลงเบยอยู่
เขาเจ้าแหย่ตัดเอาบ่
บ่
เด็ดเสื้อเสื้อคุ้มไว้เราเล่งนี่เสานี่
เขาเจ้าซื้อไปแล้วว่าที่เขาเจ้าบ่มาเอา
เอานานมาเอาคนที่ให้เพิ่นมาเอามันมืดอยู่ก็เกิดท้องเดียวเบิดแล้วไม่ได้ฟังนี่มันนี่นี่มองนี่มัน จ่ายเงินแล้ว
ใจของข่อยมันหอดใส่บ้าน
ตูดไปเลยนี่
สูตรป้าอ้อยเนี่ย
นี่นี่
ไปแดนมัน
นี่ก็สุดนี่แหละน่ะนี่รักน่ะ
นี่คือรักนี่สูตรป้าอ้อยเลยน่ะ
นี่ สุดปลาอ่อนเลยนี่ของเพิ่นกับที่นี่เออ
โอ้อันฟังของเพิ่นบ่ เออเพิ่นสิขึงเสื้อไว้ท่า
โอ้ยอันนี้เสือกไปให้เจ้า
เพิ่นสิขึงเสื้อไว้ให้แต่ว่าล็อกนี่จะจำไว้นี่ล็อกนี่ไปฮอดหาเจ้านี่
เออคนที่ คอยมานี่ท่านนี่ไปนี่ให้เจ้า มาแต่เออ
จะได้ฮอดหญ้าน้อยพร้อมตัวนี่
เออ นั่นละอันนี้มันน้อยบัดกลับมาเจ้ายังเอาบัดสุดท้ายบัดมดแล้วเจ้าจังมาตัด
แม่นใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วมันตัด
ตาย
เออ
หญ้าน้อย